สรุปภารกิจหน่อยนะครับผมวันนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้เอ่ย
ก็ไปมอบให้กับพี่ๆทหารเนาะพี่ๆทหาร แล้วก็ เราก็มาที่ค่ายผู้อพยพด้วยนะก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะภารกิจทั้งหมดก็ไม่ติดขัดอะไร แล้วก็กำลังจะกลับแล้วมาเดี๋ยวมาใหม่ในวันหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญด้วย แล้วก็คนที่ร่วมสมทบมาทุกภาคส่วนเลยที่ให้ความร่วมมือกัน ก็ต้องขอบคุณวันนี้ไม่มีพวกท่านเรียนแนวหลังที่ดีที่เข้มแข็ง แนวหน้าก็หมดกำลังใจ วันนี้แนวหน้ามีกำลังใจเพราะแนวหลังที่ดีให้กำลังใจกัน เราก็ฝากให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะที่นี่เป็นประเทศไทยเป็นประเทศของเรา เราต้องช่วยกันปกป้อง แล้วก็ปกปักรักษาอธิปไตยของเราไว้นะครับ ผมเต้อาชีวะไทยไม่ทนที่
เนตรก่อสร้างดุสิตเนตรไทยไม่ทน
โอเค พวกเราทีมงานไทยไม่ทนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ